สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยนะจ๊ะไหนใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะ
ค่ะ
อยากเติมไขมันหน้าเด็กอยากฉีดไขมันหน้าให้ดูอวบอิ่มจากหน้าเดิมที่มันดูแห้งแก้มตอบจากหน้าเดิมที่มันดูไม่อิ่มไม่เต็มนะคะ
จ้า อ่า ใช่แล้วค่ะ ใช
อยากเพิ่มอยากเติมเต็มนะคะ
่ ค่ะ
ความอิ่มนะความฉ่ำให้ใบหน้าของเรานะจ๊ะ
จ้า ค่ะ
มาดูเคสนี้เลยค่ะว่าหลังจากที่ทำเสร็จทันทีนะคะ
ค่ะ อ่า
ก่อนที่จะทำคุณเห็นไปแล้วเมื่อกี้แว็บหนึ่งอะ
ใช่แล้ว
แล้วดูตอนนี้หลังจากที่ทำเสร็จทันทีนะคะ
ค่ะ
มันอิ่มมันเต็มมันฉ่ำขนาดไหนดูได้เลยค่ะ
ค่ะ คือดูแบ๊วดูละมุนดูอิ่มดูโหนกดูนูนขึ้นทันทีนะทำให้หน้าเนี่ยเพิ่มความละมุนเติมความหวานและลดอายุของใบหน้าของเราด้วยนะคะคุณผู้ชมขาเคสเนี้ยบอกเลยว่าเป็นเคสที่นะคะหน้าดูมีอายุก่อนวัยเพราะว่าหนึ่งเลยนะใต้ตาค้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
ใต้ตาค้ำเนื่องจากทำงานเยอะทำงานหนักนะ
อืม
แต่หลังเติมเสร็จทันทีดูเด็กลงเยอะมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
เด็กลงแบบโอ้โหคนไข้เนี่ยส่องกระจกแล้วแบบบอกเลยว่าหน้าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
ใช่แล้วเด็กจนต้องกินซีรีแลกเลยค่ะ เด็กจนต้องบอกว่าเปลี่ยนผ้าอ้อมเลยคุณผู้ชมคะเด็กจนต้องนอนไกวเปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากหน้าเด็กขนาดนี้นะมาที่คิวคลินิกได้เลยนะคะ
นี่
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะจ๊ะอ่ะให้ดูรูปก่อนทำกันเลยนะเมื่อกี้เห็นไปแวบเดียวไงแต่ตอนนี้ให้ดูเห็นแบบว่าเต็มตาแบบนี้เลยคุณจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงว่าก่อนฉีดหลังฉีดมันเปลี่ยนไปขนาดไหนถ้าคุณมาฉีดที่คิวคลินิกนะคะหน้าคุณจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
เรามาเปรียบเทียบแบบนี้กันให้คุณดูกันเลยจ้ะ
จากหน้าเดิมดูค่ะคุณผู้ชมค่ะหน้าผากแบนค่ะใต้ตาลึกนะคะร่องแก้มลึกนะคะคางก็ตัดด้วยนะคะบอกเลยว่าเคสนี้เติมทั่วใบหน้าเติมเสร็จคือแบ๊วหวานเลยคนไข้ภูมิใจปลื้มมากๆส่องกระจกไม่หยุดนะคะบอกว่าชอบมากเลยค่ะชอบมากคุณหมอทำดีมากและที่สำคัญหลังเติมคืออาการบวมช้ำน้อยเลย
เลิศ
อาการบวมช้ำไม่มีและที่สำคัญหน้าไม่บูดบูบี้หน้าไม่บิดเบี้ยวหน้าไม่ผิดรูปนะคะเพราะคุณหมอเนี่ยมีการประเมินเป็นอย่างดีว่าแต่ละ
ใช่แล้วค่ะ
area แต่ละส่วนเนี่ยจะเติมกี่ซีซีถึงได้ออกมาหน้าสวยได้รูปแบบนี้เลยนะสังเกตที่หน้าผากค่ะโหนกนูนสวยเต็มที่มากๆเนาะใต้ตาที่เคยลึกตอนนี้ก็เต็มและดูดีขึ้นมากเลยนะและที่สำคัญบริเวณคางที่คุณหมอเติมให้เพื่อปรับสัดส่วนบนใบหน้าก็คือวีสวยมากๆค่ะ
อืม เลิศมากเลยนะคะสำหรับการฉีดไขมันหน้าเด็กเนี่ยเราสามารถฉีดได้ทุกจุดเราสามารถฉีดได้ทุกส่วนบนใบหน้าของเราเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากขมับใต้ตาร่องแก้มนะคะหรือว่าแก้มส้มเนาะเราสามารถฉีดได้หมดเลยนะคะฉีดไปแล้วมันก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะเพราะว่าเป็นไขมันจากตัวเราเองนะไขมันจากตัวเราเองนำมาสกัดเย็นนะคะเพื่อที่จะได้ไขมันตัวที่มันมีชีวิตมากที่สุดแล้วนำมาฉีดบนใบหน้าของเรานะคะมันจึงทำให้การฉีดไขมันที่คิวคลินิกเนี่ยจะไม่เหมือนที่ไหนๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
ฉีดแล้วส่วยฉีดแล้วฉ่ำเพราะว่าการที่เรานะคะนำไขมันไปปั่นสกัดเย็นเนี่ยมันจะได้ไขมันนะคะตัวที่มันเริงร่าพอไขมันมันเริงร่าพอไขมันมันมีชีวิตมาก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ จ้า
มันมาฉีดบนใบหน้าของเรามันก็อยู่ติดทนนะคะแล้วบวกกับเทคนิค PRP ด้วยนะมันจึงทำให้หน้าเราฉ่ำมันจึงทำให้หน้าเรามันดู
ค่ะ
glow แบบนี้นะคะผิวมันจะดูแบบอิ่มน้ำนะฉีดไปแล้วนะคะหน้าก็จะดูสวยหน้าก็จะดูฉ่ำแบบนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เคสนี้ก็ทำกับคุณหมอโบนัสค่ะที่ยืนอยู่ข้างๆของตัวคนไข้นั่นเองนะคะ ราคาเท่าไหร่คะสวยๆโอ้โหขอบคุณมากเลยพี่คอนนะคะขอบคุณมากเลยคุณกระเป๋าแฟชั่นนะคะใบน้ำแกเจี๊ยบขอกระเป๋า1ใบจ้า
ส่งให้เราสองคนหน่อยจ้ะช่วงนี้ไม่มีเงินซื้อแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมเมื่อสักครู่นี้คุณหมอเข้ามาแล้วนะโอ้โหคุณผู้ชมคะหน้าตรงหน้ามุมข้างก็สวยมากๆเลยไหนใครว่าสวยนะคะให้พิมพ์เข้ามาเลยใครชอบใบหน้าที่มันอวบอิ่มที่มันเติมเต็มแบบนี้
ค่ะ
พิมพ์เข้ามาเลยดูความแตกต่างระหว่างก่อนทำกับหลังทำได้เลยนะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะพี่เข้านะ
ใช่แล้วอ่ะใครอยากได้ราคานะคะใครที่สนใจอยากฉีดไขมันหน้าเด็กบ้างเอาอย่างนี้ใครสนใจอยากฉีดไขมันหน้าเด็กนะคะขอรัวหัวใจนะคะแล้วก็ให้กด1เข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ จ้า ค่ะ ใช่แล้ว
ใครที่สนใจนะคะอยากฉีดไขมันหน้าเด็กอยากเติมเต็มนะคะใบหน้าให้ดูอวบอิ่มเต็มสวยแบบนี้นะรัวหัวใจกดเลข1เลยจ้ะ
จ้า กดเลข1เข้ามาแล้วก็รัวหัวใจนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยราคาโปรโมชั่นช่วงโควิดแบบนี้เลยบอกเลยว่าการเติมไขมันที่คิวคลินิกเนี่ยเป็นเทคนิคเพียงหนึ่งเดียวที่เราใช้นะคะไม่มีที่อื่นเหมือนนะคะและมีที่เดียวที่คิวคลินิกแล้วคุณจะได้เติมกับไขมันที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นนะและที่สำคัญเข็มที่คุณหมอใช้เนี่ยลดอาการบวมช้ำได้ดีมากๆเรียกได้ว่าเป็นแคปซูล่านะคะเป็นแคนโดล่าชนิดพิเศษเลยป้องกันการทำลายในส่วนของเส้นประสาทนะคะเส้นเลือดและเนื้อเยื่อต่างๆอย่างดีมากๆเลย
สุดยอด
หลายคนบอกว่า1วันเนี่ยค่ะสามารถเดินออกนอกบ้านได้เลยโดยที่ไม่อายเลยคือชิลนะคะโอ้คุณ พระรินเหรอคุณไพรินกดดึงมาแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะแล้วคนอื่นล่ะจ๊ะใครที่สนใจนะคะอยากฉีดไขมันหน้าเด็กกับคิวคลินิกบ้างอ่ะใครสนใจอยากฉีดไขมันหน้าเด็กกับคิวคลินิกสามารถกดเลข1เข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดหัวใจให้พวกเรา2คนด้วยนะคะสำหรับการฉีดไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกคือมันไม่ได้น่ากลัวนะเพราะว่าเราจะใช้นะคะเป็นเทคนิคการฉีดยาสลบนอนหลับค่ะคุณหมอเขาจะประเมินเบื้องต้นให้นะคะว่าเราเนี่ยจะนำไขมันตรงไหนออกมาฉีดเพราะว่าไขมันแต่ละจุดมันจะไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
บางคนอาจต้องการอยากจะเอาในส่วนท้องออกไปแต่ทีเนี้ยบางทีนะคะในส่วนท้องเนี่ยไขมันสะสมอาจจะไม่เยอะเท่าต้นขาอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเขาจะประเมินให้เราอีกทีหนึ่งเนาะแต่เราก็สามารถขอคุณหมอได้นะคะทางนี้ทางนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าไขมันในจุดไหนมันมีปริมาณที่มันมากกว่าเพราะว่าถ้าหากว่าเราเลือกไขมันที่ขาแต่มันมีน้อยมากจนเกินไปแล้วต้องไปเปิดแผลใหม่เอาไขมันที่ท้องอีกก็จะกลายเป็นว่าเราเจ็บตัวหลายรอบนั่นเองเนาะคุณหมอประเมินให้นะคะว่าจะเอาไขมันตรงไหนออกมาแล้วก็นำไขมันไปสกัดเย็นนะหลังจากนั้นถึงจะนำมาฉีดบนใบหน้าของคนไข้ไม่ใช่ว่าดูดเสร็จปุ๊บแล้วก็ฉีดเลยเพราะว่าเวลาที่เราดูดออกมาเนี่ยมันมีทั้งเลือดมีทั้งน้ำเกลือนะคะแล้วก็มีทั้งในส่วนของยาต่างๆเนาะเวลาที่คุณหมอเขาจะต้องเมลไขมันก่อนใช่ไหมน้องข้าว ถ้าหากว่านะคะอ่ะ
ใช่ เพราะเราจะมีการบล็อกในส่วนของความรู้สึกเจ็บ
อ๋ออ๋อ
บล็อกในส่วนของความรู้สึกเจ็บก็จะมียาชาเอยต่างๆเอยนะคุณผู้ชมพอเรานำออกมาเนี่ยเราก็ต้องปัดสกัดด้วยความเย็น
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ค่ะ
การปัดสกัดด้วยความเย็นเนี่ยโอ้โหมันจะแยกชั้นให้เห็นชัดเจนเลยส่วนของเลือดน้ำเกลือนะคะยาชามันก็จะแตกออกจากกันเลย
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ
เราก็จะนำแต่ตัวไขมันที่มันอยู่ข้างด้านบนเนี่ยเอาออกมาแล้วปั่นสกัดอีกนะ
เลิศ
ปั่นสกัดอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อให้ได้ไขมันที่บริสุทธิ์จริงๆและเข้าสู่กระบวนการ nano fat อีกรอบด้วย
สุดยอดมากเลย
แล้วค่อยมาเติมโอ้โห และที่สำคัญนะบอกเลยว่านะคะ การเติมไขมันที่คิวคลินิกเนี่ยคุณได้หลายเด้งมากๆหนึ่งเลยนะคะนำส่วนที่เกินมาเติมในส่วนที่ขาดสองเลยใครที่มีปัญหาในส่วนของนะคะ เรื่องหน้าแห้งแกตอบเนี่ยได้อยู่แล้วเต็มที่นะคะ ปัญหาของเรื่องหลุมสิวอันนี้ก็ช่วยด้วยหรือว่าปัญหาของนะคะ
อืม
จุดด่างดำรอยแผลเป็นจากสิวอันนี้ก็ช่วยด้วย บอกเลยว่าได้หลายเด้งกับการเติมไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกนะจ๊ะ
เลิศมากเลยนะจ๊ะอ่ะในใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นนะคะสำหรับการฉีดไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกบ้างใครที่สนใจนะคะอยากฉีดไขมันหน้าเด็กกับคิวคลินิกนะให้กดเลข1เข้ามาเลยจ้ะกดเลข1เพื่อจะได้ยืนยันสิทธิ์กดเลข1เพื่อ่ที่จะได้ให้เจ้าหน้าที่เขารับรู้รับทราบว่าเราสนใจอยากฉีดไขมันหน้าเด็ก
ค่ะ จ้ะ ใช ค่ะ
เดี๋ยวจะมีแอดมินเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะของทางคิวคลินิกนะคะเพจนี้เลยเพจที่พวกเราสองคนนะคะกำลังไลฟ์สดกันอยู่นะตอนนี้ทักคุณไปอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่บอกว่ากลัวใครที่บอกว่ากังวลไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลค่ะเรามีเทคนิคการฉีดยาสลบนอนหลับนอนรองเท้าเนาะจึงทำให้นะคะหลายๆคนนะคะที่มาฉีดไขมันหรือว่ามาทำศัลยกรรมที่คิวคลินิกเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เจ็บแล้วก็ไม่น่ากลัวเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่า จ้ะจ้ะจ้ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ช้า
คุณสู้ต่อไปเพื่อครอบครัวกด1ค่ะแล้วคนอื่นล่ะจ้ามีใครอยากได้บ้างไหมใครสนใจนะคะอยากฉีดไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกกด 1เข้ามาได้เลยนะคะ
น่ารักมาก ค่ะ ขอหนึ่งรัวๆเลยเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่ทักหาหรือว่าใครนะคะไม่กล้าพิมพ์เข้ามากลัวเพื่อนบอกว่าว้ายจะไปศัลยกรรมเหรอสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0834291999 หรือว่า inbox ของทางเพจคิวคลินิกได้เลยหรือสำหรับใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็สามารถนะคะกด1ไว้ได้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดนี้ได้เลยนะจ๊ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าหากว่านะคะคุณกด1ทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวจะมีแอดมินเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะเขาทักไปให้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเนาะหรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เลยค่ะหรือว่าใครนะคะที่อยากจะทัก inbox ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เนาะขอดูรูปรีวิวต่างๆเนี้ยค่ะเพราะว่าหลายๆคนบางทีฉีดไป 2 3 4 เดือนแล้วจะเป็นยังไงบ้างเนี้ยค่ะก็สามารถ
ใช่ ค่ะ
inbox เข้ามาขอได้เลยเนาะสำหรับไลฟ์นี้นะคะเติมไขมันหน้าเด็กใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะ inbox ได้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ